สวัสดีครับ วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.ประวิตร รัตนเพียร กรรมการการเลือกตั้ง ด้านกิจการการมีส่วนร่วม ได้รับเกียรติให้บรรยายในหัวข้อ ความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานคร ที่เพิ่งได้รับการบรรจุใหม่ครับ ดร.ประวิตร รัตนเพียร กรรมการการเลือกตั้ง ด้านกิจการการมีส่วนร่วม เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ความรู้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งใหม่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ภายใต้โครงการปฐมนิเทศข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานครรุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการบรรยายพิเศษเรื่องความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีนายชุมพลชาวเกาะ รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษาให้การต้อนรับ สำหรับการบรรยายพิเศษของดร.ประวิตร รัตนเพียร กรรมการการเลือกตั้ง เพื่อที่จะต้องการให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้นำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียน รวมถึงยังเป็นการปลูกฝังให้เป็นนักเรียนที่ดี และเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไป กระผมนายรณกิจภูมิทักษ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จากโรงแรมบางกอกพาเลซกรุงเทพมหานครครับ